แอฟ ทักษอร คอนเฟิร์มเองสถานะหนุ่มๆรุ่นน้องที่ตกเป็นข่าวใช่หรือไม่ใช่ หลังจากที่ถูกจับตามองเป็นอย่างมากในช่วงเวลานี้สำหรับนางเอกสาวคนสวยแอฟ ทักษอร คุณแม่คนเก่งของน้องปีใหม่ ที่ตอนนี้ฮอตสุดๆ มีข่าวคุยหนุ่มรุ่นน้อง และชาวเน็ตต่างก็ได้พุ่งเป้าไว้หลายคน ล่าสุดแอฟ ทักษอรเปิดใจว่าที่แม่ชมพู่อารยาชอบแซวอยากให้แม่แอฟมีแฟนใหม่ ส่วนน้องต่อ ธนภพนั้นตัดไปได้เลย เพราะตั้งแต่ถ่ายละครจบก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย ส่วนกับหนุ่มทิมพิธานนั้นจริงๆรู้จักกันมายาวนานมาก เพราะบ้านอยู่แถววิภาวดีด้วยกัน ที่เห็นไปคอมเมนต์ไม่ต้องตกใจ เพราะรู้จักกันมานานก่อนหน้านี้ แม่แอฟยังยืนยันชัดเจนอีกว่า ช่วงนี้เหงามาก ไม่มีใครคุยเลย ทุกวันนี้ตื่นตี 4ขึ้นรถตู้ตี 5ไปถ่ายซีรีส์ให้หม่อมน้อย ส่วนน้องตอหน้าตี๋อย่างหนุ่มตี๋ ธนพล น้องบอยแบนด์นั้น ชื่นชอบสาวแอฟเฉยๆ คนนี้สาวแอฟบอกเลยว่ารุ่นหลาน คอนเฟิร์มว่าตอนนี้โสด เหงาจีบได้ มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นหนุ่มคนนั้นที่สาวแอฟกำลังคุยด้วย ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ